อ่านะครับ วันนี้เราจะมา unbox ตัว SARAMONIC นะครับ เป็นหูฟังที่เอาไว้คุยอ่า intercom นะครับ SARAMONIC WiTalk ห้า เอส นะครับ เซตนี้จะเป็นหูฟัง ห้า ตัว ตัว S ก็คือซิงเกิลจะเป็นหูฟังข้างเดียวนะครับ หูฟังข้างเดียวซิงเกิลซึ่งจะมีรุ่น ห้า เอส กับ ห้า ดี ห้า ดี น่าจะมาจากคำว่า Duo นะครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นหูฟังทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็ได้รับของมาใหม่ๆนะครับ เรามา unbox กัน โอเคครับไม่เคยแกะเลยนะครับ โอ้เป็นกล่องพลาสติกเลยนะครับ ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นกล่องผ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้สั่งมาต่างหากเอามาใส่กล้องนะครับ ตัวนี้มาใส่กล้องนะครับ ซึ่งสเปคมันก็เป็นของ WiTalk เหมือนกันนะครับ แต่เป็นกระเป๋าผ้า แต่เรามาใส่กล้องนะครับ สั่งมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่คราวนี้หูเราไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นกล่องพลาสติกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันใหญ่มากเลย รู้สึกว่าจะแถมด้วยนะครับ แถมอะไรอ่ะ โอ้ แถมลาวาเลียครับ ของโบย่าครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ จากร้านครับ โอ้ เป็นแบบสาย ดี เอ็ม สอง ครับ บี วาย ดี เอ็ม สอง อันนี้ของแถมนะครับจากร้าน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกัน โอ้ แบบนี้ดีเลย เรานึกว่าจะได้กระเป๋าผ้านะครับ โอ้สวยงามมาก เนื้อแน่นนะครับ SARAMONIC WiTalk System นะครับ ตัวนี้ติ๊กตรงนี้ครับ WiTalk ดับเบิลยู ที ห้า เอส นะครับ ห้า เอส ชุดนี้มี ห้า ตัว เปิดยังไงครับ มีสัญลักษณ์ล็อกนะครับ ตัวนี้ล็อก อันนี้ปลดล็อกครับ ปลดล็อกสองข้าง ชึกชึกชึกเป็นยังไงครับ เปิดไปพร้อมกันนะครับ ไม่เคยใช้มาก่อน งัดขึ้นมาเลยตรงนี้อะไรเนี่ย อันนี้หมุน น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง มันจะถอดได้ อ่ะ ไม่รู้อะไรนะอ้าวหมุนแล้วก็แน่นนะครับ โอ้โห ดูนะครับ กล่องโฟมบุอย่างดีครับ แน่นนะครับ ไม่มีหลวมหลุดนะครับ แน่นนะครับ ตัวนี้แน่นเลย ดึงออกมาไม่ได้ครับ ตัวนี้ล็อก ติดล็อกนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ทุกหน้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บอกวิธีการใช้เบื้องต้น อ่ะ เรามาดูกันต่อไป เราดูจากตรงไหนก่อนดีเนาะ อันนี้ดำๆคือน่าจะพลาสติกกันเคลื่อนนะครับ เพราะว่ากล่องนี้ใส่มาห้าตัว อาจจะใส่ได้ถึงเจ็ดตัวเลยนะครับ เพราะนี้ใส่มากันเคลื่อนนะครับ โฟมนุ่มๆนี่กันชื้นนิดหน่อย อ่ะ มาดูตรงนี้ โอ้โห น่าจะเป็นแผงชาร์จแบต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบช่องเลยนะครับ โอ้โห เป็นชุดชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์อีกทีนึง เดี๋ยวเรามาดูกัน อะแดปเตอร์เสียบอยู่ไหนนะครับ ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ ด้านหลัง ใช้ไฟกี่โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ input เข้ามาแสดงว่าต้องมีหัวแปลงอีก output เป็น สองจุดสี่จุดสอง โวลต์นะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์คูณ สิบ คือ สิบ ช่อง โอเค ล้วงไปไม่เจอนะครับสาย อันนี้มีอะไรครับ เปิดมาได้ เอ้า มีช่องครับ เราดูไปด้วยกันครับ น่าจะหมดแล้ว ไม่มีนะครับ ลึกนะครับ ไม่มีแล้ว อ่ะ ปิดครับ โอเค ชึบ นี่น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ ไม่ก็แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราแกะไปด้วยกันนะครับ อันนี้หัว อ๋อ นี่หัวแปลงปลั๊กนะครับ พวก อี ยู ยู เอส อะไรต่างๆนะครับ หัวแป๊ก หัวแปลง อันนี้ก็เป็นอีกประเทศ เป็นประเทศต่างๆนะครับ โอ้ เยอะมากเลยครับ หัวแปลง โห สี่แบบ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์แล้วนะครับ แบบเปลี่ยนหัวได้ครับ โอเค อันนี้ผ่านไป สำหรับหัวแปลง อะแดปเตอร์ กล่องเก็บ ตัวนี้แท่นชาร์จแบต อ่ะ เราจะมาดูพระเอกกันครับ ดูก่อนครับ เหลือกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ห้าชิ้น มีซองอะไรอีก อ่า in shutdown mode อ่า น่าจะเป็นคู่มืออะไรอีกได้เลย อ่านะครับ มีอะไรอีกก็ไม่รู้ครับ in shutdown mode นะครับ น่าจะเป็นคู่มือนะครับ ข้างหลังก็เป็น Security Certificate นะครับ อาจจะเป็นใบรับประกันอะไรนะครับ โอเค ผ่านไป เราจะเหลือพระเอกเราห้าตัว เอาตัวไหนก่อนดี เราขอดู เห็นว่ามีตัวแม่ ตัวอู้พลาสติกอย่างดีเลยครับ พลาสติก ตรงนี้เนื้อเหนียว ไม่ไก่กานะครับ สำหรับ SARAMONIC มาแล้ว พระเอกของเรา โว้ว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 ตัวรีโมท หูฟัง อ่า ข้างเดียวนะครับ หูฟังข้างเดียว อ๋อ แบตเตอรี่อยู่ในนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ในนี้เลย ใส่ซีลกันขั้วไฟไว้ก่อนนะครับ ยังเปิดไม่ได้ บีบตรงนี้มันจะเด้งออกมานะครับ ใช่ไหมครับ อ่า จะแกะออกปุ๊บ การใช้งานเราต้องแกะ เอ่อ ขั้วพลาสติก เอ่อ ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ให้ขั้วมัน contact กับตรงนี้ได้ครับ โอเค เรายังไม่แกะแล้วกัน ปึ๊บ ใส่เข้าไปคืน กดด้านล่างนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเค แน่นไหมล่ะ น่าจะแน่นนะครับ ไม่ใส่ยังไม่สนิทหรือเปล่า น่าจะแน่นแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ปุ่มเปิด อ่า ปุ่มเปิดนะครับ อันนี้ไมค์มิวนะครับ ลดเพิ่มเสียง โอเคครับ อันนี้เห็นว่ายกขึ้นมันก็มิวให้อัตโนมัตินะครับ เอาลงมันก็เปิดพูดได้ปกติ ยกขึ้นมิว เอาลงคุยได้ปกติ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวลูกครับ ตัวลูก ถ้าจะใช้ต้องเปิดตัวแม่ก่อนเสมอนะครับ ถ้าจะใช้ต้องเปิดตัวแม่หาตัวแม่ก่อนอยู่ในอันนี้ น่าจะเป็นตัว ลูกเหมือนกันครับ ดูที่ขอบสิอ่าเหลืองๆครับ ตัวแม่จะเป็นสีเหลืองๆนะครับนะ สังเกตดูตัว master ตัวแม่ เหมือนจะเป็นตัว อ่าส่งสัญญาณหลักนะครับ นี่ master ครับนี่ master ครับนะครับโฟกัส master เราจะคุยใช้งานเราต้องเปิดตัวนี้เป็นตัวหลักก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่ง ถ้าเราจะเอาตัวลูกสองตัวคุยกันเลยไม่ได้ ต้องอาศัยตัวนี้ก่อนนะครับ ลักษณะก็เหมือนกันครับ เพียงแต่มีสีเหลืองแล้วเขียนตรงนี้ว่า master โอเคนะครับ ทั้งที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวลูกอีกสามตัว สำหรับการ unbox SARAMONIC unbox หมดแล้วยังอ่าเดี๋ยวเอาออกให้หมดดูสิ มีอะไรอีก หูฟังสี่ตัวห้าตัว อ่าดูกล่องสิโอ้โหกล่องสุดยอดมากเลยครับกันชื้นมีอีกครับ บุโฟมอย่างนะครับ ประมาณเซนสองเซนเลยนะครับ บุโฟมอย่างดีเลย อันนี้ติดกาวนี่กาวน่าจะหลุด อันนี้แน่นอยู่ครับมีเป็นรอยกาวอยู่ครับ โอเคข้างล่างก็เป็นนุ่มๆนะครับข้างล่างตรงนี้มองเห็นไหมครับไฟ โอเค สุดยอดครับ ปิดเข้ามาอันนี้ง้างไม่ได้ ปิดเข้ามากึ๊บ โอเคปิดแล้วสุดยอดครับ แน่นหนามากสำหรับ SARAMONIC WiTalk ดับเบิลยู ที ห้า เอส นะครับ รุ่นนี้จัดไป